เอาละครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม JOSEPHNAH ครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะฮะ วันนี้ Free Fire มีกิจกรรมแจกผลึกคริสตัลไปแลกชุดฟรีกันนะฮะ เพียงแค่เล่นครบ 60 นาทีนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาเอาชุดแต่งงานนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันเลย จะเป็นไงก็ไปดูกันเลย เอาละครับ เป็นยังไงก็มาดูกันเลยนะครับ จังหวะแรกนะครับ ผมก็ได้วิ่งเข้าไปเก็บ airdrop แล้วก็ปาระเบิดเข้าไปจะช่วยเพื่อนนะครับปาไปก็โดนไปหนึ่งลูกนะครับผมแล้วจังหวะนี้เห็นเพื่อนตายครับ เราก็เลยเอาคาตานะไปฟันนะครับสายเลือดนักสู้ซามูไรนะครับยิงปืนก็ตามไปไม่ทันครับจังหวะนี้เปลี่ยนปืนครับผมมีวิ่งมาครับยิงยิงปุ๊บ พากไม่ทันนะครับผมจังหวะนี้ไงหาที่จูครับยิงยิงครับผมแล้วก็ชักดาบครับผมสายเลือดซามูไรไม่ไงครับ แตกไปอีกหนึ่งตัวเอาละมาที่ฉากถัดไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งไปกำลังจะไปชาร์จศัตรูครับ มีศัตรูอยู่ท่านหน้าเรา เราก็ตั้ง ice wall ไปอีกลูกครับผมแล้วเราก็ควักระเบิดครับผม ดึงสกัดแล้วก็ปาไปนะฮะ โดนไม่โดนไม่รู้วิ่งหนีก่อนนะครับ โดนไปแล้วครับ 68 นะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นชั้น 2เพื่อที่ไปตั้งหลักนะครับ คิดว่าเขาจะมาชาร์จแล้วเราก็โดดลงไปเลยนะครับ ก็ step จุกแล้วเขาก็เดือดโดดออกวงไปก็ทำเพื่ออะไรนี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วตอนนี้ก็จังหวะนี้ ก็ปั๊มยานะครับ เพราะว่าแม่งโดดออกวงไอ้แค่โคตรโง่ตอนนี้ครับเรากลับมาตั้งหลักได้แล้ว พอเราตั้งหลักได้นะครับ ตอนนี้เราก็เห็นศัตรูวิ่งลงไปข้างล่างเราก็เลยชัก AK ยิงหัวไปครับ แตกไปหนึ่งครับผม ชิวๆนะฮะเพื่อนไม่ต้องช่วยครับชิวๆเลยครับผมคนเดียวก็ไหวนะครับ เอาละครับสายเลือดนักซามูไรเข้าเลือดอีกแล้วครับผมตอนนี้ก็เอาคาตานะไล่ฟันไปเลยครับฟันไม่โดนนะฟันโดนกระทะไปหนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ก็ตายไปแล้วตอนนี้วิ่งไล่ตัวนู้นครับ ตัวนี้ครับเจอ2ตัวโดนลุมจะไหวหรือเปล่าด้วยคาตานะเล่มเดียวเอาปืนยิงไหมไม่ครับเอาคาตานะครับผมปืนยิงยิงไม่ยิงครับเอาคาตานะฟันอย่างเดียวครับสายเลือดนักซามูไรครับผมนี่ครับแตกไปอีกหนึ่งตัว จังหวะนี้เราก็วิ่งขึ้นบันไดมาเพื่อดูลาดราวนะครับ จังหวะนี้ก็คือเราวิ่งไปนะฮะหันซ้ายหันขวาหมุนรอบทิศรอบทางนะครับ เพื่อที่เข้าไปชาร์จศัตรูแล้วก็เห็นศัตรูนั่งเขาดาวเลยนะ3 2 1อยู่เลยครับ เราก็เลยยิงไปเลยนะฮะ ยิงแบบไม่เกรงใจใครนะครับ ถึงแม้เขาจะปาร์ตี้กันอยู่เราก็ยิงอีกตัวนะครับเราก็เก็บไป3นะครับในตานี้ แล้วในฉากถัดมาเราก็เห็นเพื่อนวิ่งขึ้นไปตายหนึ่งตัวนะครับ เราก็เลยจะอ้อมมันไปยิงศัตรูนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้ทีมเราชนะนะครับ ตอนนี้เราเจอหนึ่งตัวแล้วก็เปิดโคโน่ไปแล้วก็ยิงใส่โคโน่ตัวเองแม่งโคตรโง่เลยครับ จังหวะนี้ให้ศัตรูตั้งหลักนะครับ เราก็ค่อยเข้าไปทีหลังแล้วก็ยิงไปนะหนึ่งนัดไม่ตายก็ไปอีกนัดนึงก็ตั้ง ice wall หนึ่งลูกเป็นยังไงสองตัวโดนรุมตั้ง ice wall ไปหนึ่งลูกแล้วก็ยิงไปนี่ครับไม่ตายแล้วตายวงโอ้โคตรโง่เลยว่ะ ตัดมาที่อีกฉากหนึ่งไว้ยังกับโกหกตอนนี้วิ่งขึ้นมาชาร์จหนึ่งตัวเราก็เลยโดดไปยิงแล้วเพื่อนก็ได้รัดไปนะครับผม แล้วมันก็ตั้ง ice wall ครับเราก็โดดยิงลุงเนี่ยปาดยิงโดดยิงโป้งโป้งเก็บไปสามผมตานี้โอ้โห นี่มันตัวแบกบุเรงนองชัดๆเพื่อนไม่ต้องมีผมคนเดียวก็พอ ก็เปลี่ยนฉากเร็วซะเหลือเกินเอาจนสภาพไม่ทันเลยจังหวะนี้เราก็มาที่โหมดโดดร่มแล้ว แล้วก็ตัดมาตอนถึงพื้นแล้วครับใกล้จะถึงพื้นแล้วเราก็ลงที่บ้านแอลนะครับเมืองคาตูริสติวานะครับ เราทำการเก็บเกาะ3แล้วก็ปืนขอดนะครับแล้วเราก็ยิงตัวที่กำลังโดดร่มยังไม่ถึงพื้นนะครับแล้วก็ยิงไปโดนนัดเดียวนะครับแถมไม่ตายด้วยเราก็เลยคิดว่าตั้งหลักกลับไปถอยฟาร์มก่อนนะครับเพื่อที่จะ หาปืนไปสู้กับมันนะครับเราก็ตรงนี้ก็ ปล่อยโดรนไปแล้วตอนนี้เก็บปืนมาครับเก็บปืนได้ยินเสียงครับผมทางขวาครับก็ยิงไปแล้วครับเจอตัวก็ยิงปรึ๊บตั้งไอ้บอครับผมจังหวะนี้มันเปิดโคโน่นะครับตรงนี้ผมจะวิ่งผ่านคิดว่ามันวิ่งผ่านได้แล้วมันก็วิ่งผ่านไม่ได้ครับผมก็เลยอ้อมไปอีกทางหนึ่งเจอมันครับแล้วก็ยิงตัว แล้วมันก็ตายครับผม ตอนนี้ผมก็วิ่งอ้อมจะไปเก็บของนะครับเพราะว่าผมได้ยินเสียงอีกตัวนึงครับ แล้วก็ผมไม่ได้คิดว่ามันอยู่แถวนี้ด้วยแล้วผมก็เลยไปนั่งเก็บของชิวๆ จริงๆนะครับแล้วมันก็ยิงผมผมตั้ง ice wall ทันปั๊มยาตอนนี้ก็คงไม่น่าทันต้องสวนอย่างเดียวแล้วเราก็หยิบ MP ขึ้นมาแล้วก็วิ่งเข้าประตูบ้านไม่ทันแล้วก็ตายไปนะครับโคตรโง่เลย เอาละตอนนี้ก็ตัดมาที่อีกฉากหนึ่งแล้วเรากำลังอยู่บนสกายวิงนะครับตอนนี้เราก็ลงใกล้จะถึงพื้นแล้วพอถึงพื้นไปเหมือนเดิมเลยครับฉากเดิมครับ นี่ครับหยิบ UMP มาได้ครับสอยคนที่ยังไม่ถึงพื้นครับผมโดนไปครับโดนไปโดนไปหลายนัดอยู่แต่ก็ไม่ตายสักทีนะครับไม่คิดว่าจะใส่พระอะไรมานะครับ เราก็คิดเหมือนเดิมก็ผมกลับไปตั้งหลักฟาร์มถอยก่อนนะครับก่อนที่จะสู้กับมันนะครับ ตัดมาอีกฉากหนึ่งผมปล่อยโดรนครับเพื่อที่จะหาศัตรูนะแล้วโดรนมันก็วิ่งไปแล้วครับผมเลยตามไปนะฮะ มันไปหยุดตรงไหนมันไปหยุดตรงนู้นครับ damage เข้า24ครับผมก็ทำการวิ่งเข้าไปเลยนะครับ พอวิ่งเข้ามาใกล้ถึงแล้วจังหวะนี้เราก็ดูเชิงครับดูเชิง นี่ครับมันอยู่ในบ้านครับเราก็ควัก UMP ครับแต่มันไม่ตายครับผมนี่ครับหลบได้ครับ ไม่ตายเราก็ปาระเบิดน้ำแข็งไหมปาไหมปาไปแล้วครับโดนไหมโดนเต็มๆนะครับไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่าเราก็เลยถอยนะครับไปดูเชิงนะครับลากวืดไปทีนะครับแล้วก็ตายด้วย damage 22ครับผม ตัดมาที่อีกฉากนึงครับผมกำลังวิ่งตึงๆอยู่เลยนะครับเก็บของอยู่นะครับไม่รู้ว่ามันจะมาเข้าหลังเมื่อไหร่ แล้วมันก็ยิงหลังผมครับผมก็ตั้ง ice wall ครับผมปล่อยโดรนออกไปปั๊มยา โดรนผมก็ทำการวิ่งเข้าไปชาร์จมาแล้วแล้วผมก็ UMP ตามไปเลยแล้วมันไม่ตายครับผมตั้ง ice wall ทัน แล้วมันก็โดนอะไรโดนปาระเบิดครับผมมันโดนยิงจากทางขวาครับผม ปาระเบิดไปเก็บ kill ได้ไปอีกหนึ่งตัวครับผม เอาละครับในฉากถัดมานะครับผมก็เลือกที่จะทำการแคมป์บนป้อมนี้นะครับเพื่อดักรอคนที่จะเข้าวงมานะครับแล้วก็ถ้ามีคนเข้าวงมาเราก็ยิงเลยอะไรอย่างนั้นนะครับก็คือจังหวะนี้เห็นหนึ่งคนแล้วครับทางขวามือแต่ตรงนี้ก็มีอีกคนนึงครับทางนี้ครับผมเราก็เลยเลือกที่จะยิงคนทางขวาก่อนครับเห็นมันสู้กับใครอยู่ไม่รู้เราก็ยิงไปเลยแล้วมันก็ตายไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม จังหวะนี้เราก็ดูเชิงก่อนดูเชิงแล้วก็เจอคนทางที่เราดักไว้ดักก่อนที่จะเข้าวงแล้วก็ยิงไปยิงไปแล้วเขาก็ตายครับแล้วเราก็หันไปดูคนที่แม่งยิงกับคนทางขวาอีกหนึ่งรอบแล้วเราก็ยิงไปลากหัวแล้วก็ตายไปอีกหนึ่งตัวครับผมจังหวะนี้ผมแม่งโคตร MVP อะโคตร god โคตรตึงอะครับ นี่ครับผมก็ขี่รถอ้อมวงเข้ามานะครับเพื่อที่จะเข้าวงนะครับเพราะวงแม่งบีบแม่งกัดเลือดผมนะฮะผมเลยคิดว่าจะเข้าไปปั๊มยาในตู้คอนเทนเนอร์ก็ปั๊มไม่ทันนะครับเพราะว่าวงมันบีบแรงมากเลยผมไม่มียาผมโดนดักยิงผมตั้ง ice wall ผมยิงปืนโป้งโป้งผมตั้ง ice wall มันไม่ตายผมยิงปืนปุ๊บปุ๊บมันตายครับผมแล้วผมก็เก็บไปได้อีกหนึ่งตัวแม่ตึงเกินไปใหม่น้ำลายเต็มหน้าจอแล้วและในจังหวะนี้ครับผมเราก็มาดักบันไดให้เพื่อนนะครับเพื่อมีตัวขึ้นมาครับเราก็ยิงช่วยเพื่อนไปอีกหนึ่งตัว แล้วเพื่อนก็ลากเราไปอีกหนึ่งตัวนะครับนะครับตอนนี้พากไม่ทันนะครับไม่รู้จะพูดอะไรฮะมันก็ดักรอตรงบันไดนะครับผม เราก็รอไปนะครับตรงนี้ครับมีตัววิ่งเข้ามาชาร์จ2ตัวครับตั้ง ice wall ไปหนึ่งทีเอาไม่ใช่ตั้ง ice wall กดโคโน่ไปมันไม่ตายครับผมยิงไปยิงไปมันไม่ตายมันใช้ลูกซองครับผมตอนนี้มันก็เป็นคุ้มไม้ยิงไม่โดนครับมันลงบันไดแล้วก็ตั้ง ice wall ไปหนึ่งที แล้วก็ยิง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 แม่งไม่โดนเอากระดาวไปอีกหนึ่งตัวนะครับจังหวะนี้ตัวสีลูกซองวิ่งมาชาร์จแล้วก็ตั้ง ice wall นะครับพอเรายิงไม่โดนครับเขาก็ยิงไม่โดนเหมือนกันเราก็ยิงไม่โดนครับตั้ง ice wall มั่วครับจังหวะนี้เข้าไปชาร์จไปที่ตัวมันแล้วก็ยิงหัวไปโดนเราตายครับดีนะที่เพื่อนมาช่วยไว้ทัน และในจังหวะนี้สคริปก็ไม่ได้เขียนมีตัวเข้ามาชาร์จแล้วก็เปิดโคโน่แล้วก็เราก็เปิดหัวเข้าไปนะครับดาวไปอีกหนึ่งตัวแล้วเพื่อนโดนยิงตรงนี้นะครับจังหวะนี้เรากระโดดปาด MP ไปนะครับโดนไปดาวไปอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนเราก็ดาวอยู่นะฮะเราไม่สนใจนะครับจุดเพื่อนครับตอนนี้โอ้เร่งความคิดเราเกินไปนะครับปาระเบิดไปแล้วเราก็เก็บไปได้อีกไหมเก็บไปได้อีกหนึ่งตัวครับมันจะตึงเกินไปไหม นี่ครับเรากำลังจะไปซื้อน้ำปลาให้แม่นะครับจังหวะนี้เราก็โดนดักปล้นเงินนะครับแล้วเขาก็เปิดโคโน่เราก็เปิดไหมมันเราไม่เปิดเราก็เราสวนเข้าไปเราดาวนะครับ โอเคจังหวะนี้เราเห็นอีกตัวหนึ่งวิ่งไปทางขวา เพื่อซื้อน้ำปลาให้แม่นะครับเราไปดูเอามันหายไปไหนมันเป็นนินจาหรือเปล่าแล้วมันก็ยิงเราถ้ามันอยู่ทางนี้ครับยิงครับวิชาคาตานะครับฟันเราอีกแล้วแต่ฟันไม่โดนครับมันไม่ใช่มาจากสำนักที่ผม เซียนมากเลยผมจะให้ผมสอนไหมครับโอเคตอนนี้พูดมั่วแล้วจังหวะนี้มันคือรถ คอนเทนเนอร์นะครับผมจังหวะนี้เราดักรอหน้ารถนะครับเราเห็นมันอยู่บนรถนะครับเราก็ปีนบันไดตรงนี้เลยก็ยิงไหมตายไหมตายไปอีกหนึ่งตัวนะครับมันตึงเกินไปไหมแล้วเราก็ตัดมาที่ฉากนี้อีกหนึ่งรอบนะครับไม่รอบแรกนะครับผมจังหวะนี้เราก็ควักระเบิดนะครับเราเห็นศัตรูอยู่หน้าเราควักระเบิดไปปาไปโดนไป160กว่าจังหวะนี้กระโดดเอาปืนยิงป๊อกนี่ครับไม่ได้กระโดดด้วยดาวไปอีกหนึ่งตัว ในจังหวะนี้เราเห็นอยู่ในบ้าน3ตัวครับวิ่งเข้าไปเราควักระเบิดดึงสะเก็ดปาเข้าไปดาวไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมจังหวะนี้แล้วก็เข้าไปซ้ำศพนะครับกลัวโดนแย่งคิวนะครับหิวคิว นี่ก็ยิงดาวไปอีกหนึ่งตัวครับมันจะเข้าไปชาร์จเพื่อนจังหวะนี้เราก็จะวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนนะครับจังหวะนี้ยิงไปโป้งโป้ง MP ต่อปั๊บปั๊บเก็บ4โอ้ my god โอเคครับตอนนี้เราก็เล่นครบ60นาทีไปที่เรียบร้อยนะครับรับผลึกคริสตัลมาเลยนี่เลยสุดยอดไปเลย นี่ครับวันที่1มกราคม2566วันเดียวเท่านั้นนะครับที่มันจะแจก แล้วเราก็ได้มาแล้วเข้าไปที่ร้านค้ากดแลกรับแล้วก็เลือกเลยนะครับว่าเราอยากได้อันไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นชุดแต่งงานนะครับนี่เลยเป็นไงสุดยอดว้าวโคตรเท่เท่ไม่มีที่ติโอตัวตึงร้ายแรงโอ้โหนี่ครับเท่มากเลย ใครที่ยังไม่ได้ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมรับกันนะครับผมเคกิจกรรมหมดวันที่1วันที่ลงคลิปวันที่2โชคดีครับปีใหม่เจอกันจับจุ๊บ